ผมขอไปดูที่สุพรรณบุรีหน่อยมันมีเหตุการณ์อุกอาจมากๆเหตุการณ์นี้โจรยังอายุแค่15 ปีเท่านั้นเองครับคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้บอกว่าเด็ก15ไปเคลียร์ปัญหากับเด็ก20บอกว่าคนอายุ20มายุ่งกับแฟนเขาแล้วไม่ยอมเลิกสุดท้ายเขาใช้อาวุธมีดแทงเด็ก20จนกระทั่งเสียชีวิต
ค่ะ
เล่าผู้ชมฟังแบบนี้ก่อนฮะไล่เลียงก่อนเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเจ้าหน้าที่ได้รับแจ้งเหตุอยู่ในพื้นที่ของอำเภอด่านช้างจังหวัดสุพรรณบุรีบอกว่ามีคนเสียชีวิตถูกมีดกระซวกเข้าที่บริเวณลำคอจนกระทั่งลักษณะก็คือตายฮะคุณผู้ชมอายุ 20 ปีทราบชื่อก็คือน้องณัฐนันท์เสียชีวิตเนี่ยมีบาดแผลถูกปาดที่ลำคอ1แผลแล้วจมกองเลือดอยู่ตรงนี้เลยเบื้องต้นคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์ทั้งหมดนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจเองสามารถคุมตัวคนก่อเหตุได้ก็คือในเก่งอายุ 15 ปีเป็นนักเรียนชั้นม.4 เท่านั้นเองเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเห็นบอกว่าจุดเกิดเหตุเนี่ยอยู่ที่หมู่ที่ 4 บ้านพุน้ำร้อนตัวคนก่อเหตุก็คือในเก่งเล่าให้ฟังบอกว่าช่วงที่เกิดเหตุเนี่ยตอนนั้นตัวเองเตะตะกร้อกันอยู่แล้วเห็นบอกว่าตัวณัฐนันท์คนตายเนี่ยเขาก็อยู่แถวนั้นด้วยปรากฏเจ้าตัวมีปากเสียงทะเลาะกันเพราะว่าทราบมาว่าไอ้เจ้าณัฐนันท์มีการคุยผ่านออนไลน์คุยผ่านเฟซเนี่ยแหละฮะกับตัวแฟนของเขาก็คือแฟนของมือมีดอายุ15เองนะ
ค่ะ ค่ะ
เขาเลยเข้าไปสอบถามบอกเมื่อไหร่จะยุ่งสักเลิกยุ่งสักที
อืม ค่ะ
ปรากฏณัฐนันท์คนตายมันบอกว่ามันไม่เลิกยุ่งแล้วมันมีประโยคคำพูดสุดท้ายที่มีการสนทนาแล้วก็คุยกันคุณผู้ชมฮะลองดูสักนิดหนึ่งฮะประโยคสุดท้ายที่ตัวในเก่งอายุ15คุยกับฝั่งณัฐนันท์ตอนมาเจอกันตอนเตะตะกร้อเขาบอกแบบนี้เขาถามไปบอกว่าพี่รู้หรือเปล่าคนนี้แฟนผม
อืม
ณัฐนันท์ตอบมาว่ารู้ แล้วบอกเมื่อไหร่จะเลิกคุยสักทีณัฐนันท์ตอบคำสุดท้ายถ้าไม่เลิกมึงจะทำอะไรกู
อืม
กูของแท้เขาคว้ามีดออกมาแทงคอไป2
ค่ะ
ครั้งฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้เห็นบอกมีวงจรปิดถูกไหม
ใช่ค่ะเป็นวงจรปิดที่จับภาพได้คือจริงๆแล้วจับภาพได้หลังที่ก่อเหตุแทงรุ่นพี่วัย 20 ปีไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมคะจะเห็นว่าตอนนั้นน่ะพอแทงกันเสร็จแล้วจะเห็นว่าตัวของคนก่อเหตุที่อายุ 15 ปีโวยวายแล้วก็จับใจความไม่ได้แต่ลักษณะเหมือนกับประมาณบอกว่ามึงเก๋าเหรอมึงแน่จริงเหรอคนก่อเหตุอารมณ์ฉุนเฉียวตลอดเวลาขนาดเพื่อนๆหรือว่าชาวบ้านล็อกตัวยังแทบจะล็อกเอาไว้ไม่ไหวพยายามปลอบให้สงบสติอารมณ์มานะคะแล้วก็จะเห็นว่าวงจรปิดจากกล้องมุมเดียวกันจะมีอีกมุมหนึ่งจะมีอีกภาพหนึ่งที่ผู้ก่อเหตุแทงคนเจ็บอายุ 20 ปีตอนนั้นเขายังไม่ตายเขายังเป็นคนเจ็บอยู่เขาวิ่งไปขอความช่วยเหลือจากคนอื่นบอกว่าช่วยผมด้วยช่วยผมด้วย
นี่ฮะลองฟังดูฮะ
ค่ะ
แล้วเข้าใจว่าตัวของน้องคนตายก็คือณัฐนันท์นอนอยู่หลังประตูไอ้บานพับนี่ถูกไหม
บานม้วนนี้ค่ะ
เสร็จปั๊บก็นอนอยู่แบบนั้นแหละฮะ
ค่ะ
จนกระทั่งเจ้าหน้าที่กู้ภัยมาก็จะเห็นว่ามีไฟของเจ้าหน้าที่กู้ภัยเข้ามาตรงจุดเกิดเหตุ ต้องบอกคุณผู้ชมแบบนี้ว่าจะเห็นว่าคนก่อเหตุเอาตั้งแต่บอลภาพแรกเลยได้ไหม
ค่ะ
คนก่อเหตุก็ดูเหมือนคุ้มคลั่งเหมือนกันนะอายุแค่ 15 ปีเท่านั้นเองล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวเรามีโอกาสได้คุยกับแม่คนก่อเหตุฮะคุณอำนวยเล่าให้ฟังบอกเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเนี่ยเบื้องต้นเองตัวเองก็ตกใจเหมือนกันเพราะตอนนั้นเนี่ยไม่ได้อยู่กับลูก
โวยวายค่ะ
น้อง
ทราบเหตุอีกทีนึงเนี่ยมีคนโทรศัพท์มาบอกว่าลูกชายไปก่อเหตุฆ่าคนตายแล้วเอาตรงๆลูกเป็นเด็กดีนิสัยร่าเริงแต่วันนี้ฆ่าคนตายนะฮะ
ไม่ได้บอกน้องขับรถออกไปตอนเย็นแล้วค่ะเนี้ย พอ1 ทุ่ม
ค่ะ
แม่เอารถน้องไม่ได้บอกน้องขับรถออกไปตอนเย็นแล้วค่ะเนี้ย พอ1 ทุ่มหนูก็โทรศัพท์ว่าหนูเอารถมาให้แม่หน่อย
อืม
น้องก็เลยบอกว่าแม่เอารถหนูไปก่อนหนูกินลาบอยู่ที่ประชารัฐ
อืมครับ
แล้วหนูก็ไปฟังพระสวดนะจ๊ะ
อืมก็คือเราก็ไปทำตามหน้าที่ของเรา
จ้ะ
ทำ แล้วเรามารู้ตอนไหนว่าน้องไปก่อเหตุประมาณกี่โมงครับ
3 ทุ่มกว่าน้องโทรมาบอกอะจ้ะ
อืม3 ทุ่มกว่าพฤติกรรมน้องนิสัยน้องเป็นยังไงบ้าง
นิสัยน้องก็เป็นเด็กร่าเริงคุยเก่ง
ช่วยขยันช่วยทำงานเข้า
อืม
ช่วย
ไร่อะไรอย่างเงี้ยพี่น้องช่วยหมด
อืม อืม
จะ
จ้ะ
ก็เป็นคนขยันทำงานทำการ
คุยเป็นคนคุยเก่ง
อืม
ไป
คิดไหมว่าน้องจะไปทำแบบนี้อะไรเงี้ย
ไม่เคยคิดเลยจ้ะ
อืม เบื้องต้นเราได้คุยกับทางญาติผู้เสียชีวิตบ้างยังครับ
ก็ไปคุยกับเขาก็เจอแต่ ยายยังไม่มาเนาะ
แม่ยังมาไม่
อืม
แม่ยังมาไม่ถึงก็มีแต่พ่อ
อืม
จ้ะ
เขาได้ขอโทษอะไรเขาไหมครับว่า
ขอโทษ
บอกเขาไปแล้วเนาะอืมแล้วเขาว่ายังไงมั่ง
จ้า ว่า ก็ เขาก็ยังอึ้งอยู่
ยังอึ้งอยู่
ฟังเสียงอีกคนหนึ่งฮะรุ่นน้องของคนตายรุ่นน้องของคนที่ถูกแทงคอนี่แหละชื่อว่าในหล่อฮะอายุ15เท่ากับมือมีดเลยบอกว่าเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นบอกณขณะนั้นเนี่ยเห็นบอกช่วงที่เกิดเหตุเห็นเขาเข้ามาเคลียร์กันเรื่องของปัญหาของผู้หญิงเสร็จสับปุ๊บเนี่ยตัวของคนก่อเหตุถือมีดเข้ามาแล้วบอกว่าคนนี้แฟนผมเมื่อไหร่พี่จะเลิกทักเลิกคุยปรากฏเหมือนคนตายไม่ยอมเลิกคุยแล้วก็มีปากเสียงกันชกต่อยกันอยู่แป๊บหนึ่งปรากฏว่าเด็ก15เอามีดจ้วงเข้าที่ลำคอเลยฮะ
ค่ะ ค่ะ
คุณผู้ชมฮะแล้ววันนี้เองเนี่ยผู้ใหญ่บ้านที่อยู่ในที่เกิดเหตุบอกว่าช่วงขณะที่เกิดเหตุได้ยินเสียงคนทะเลาะกันเลยออกมาดูแล้วก็เห็นว่าเจ้าหน้าที่เข้ามาปั๊มหัวใจแล้ว
แล้วก็ลูกบ้านเขาบอกว่ามันเหมือนว่า มาขอความช่วยเหลือให้ช่วยมันนะมันเลือดมันออกที่คอนะเนาะออกเยอะแล้วก็เขาก็เอาผ้าช่วยอุดไว้แล้วมันก็นั่งที่โต๊ะนั่นแหละ
ครับ
ที่โต๊ะร้านลูกปลาเนาะ
อืม
ทีนี้ก็เขาก็เรียกกู้ภัยมาแล้วก็เขาก็ช่วยปั๊มหัวใจอ่ะน่าจะปั๊มขึ้นแล้วไม่ขึ้นไม่รู้แต่คือออกมาไม่ทันตอนเขาปั๊มไง แล้วเขาก็พาส่งโรงพยาบาลก็ออกมาก็เห็นน้องก็นั่งตัวสั่นอยู่ก็เลยถามว่าเกิดอะไรกันลูก บอกว่า ป้าผมขอโทษผมขอโทษผมแทงเขา บอกมันเป็นอะไรกันแล้วลูก เขาบอกว่านี่แหละเรื่อง ผู้หญิงนั่นแหละ บอกผมบอกเขาว่าเลิกคุยกับแฟนผมได้ยัง
อืม
พี่เขาก็บอกว่าประมาณว่าไม่เลิกไม่เลิกถ้าไม่เลิกมึงจะทำอะไรจะทำไงกูอะไรเงี้ยกูว่าของแท้
อืม
ก็แค่นั้นแหละที่น้องมันเล่า
นี่ฮะคุณผู้ชมเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นล่าสุดผู้สื่อข่าวจริงๆเนี่ยเราเดินทางไปหาทางครอบครัวของคนตายด้วยซึ่งวันนี้คนที่เสียใจที่สุดฮะคุณผู้ชมเป็นคุณพ่อคุณสาโรจน์ฮะเราเดินทางไปที่วัดประดู่เหลี่ยมในพื้นที่ของจังหวัดกาญจนบุรีซึ่งตั้งสวดพระอภิธรรมศพของน้องคนตายณัฐนันท์ไปออกกำลังกายถูกไหมเตะตะกร้อเหตุการณ์เป็นไปด้วยความโศกเศร้าฮะที่วัดวันนี้คุณสาโรจน์บอกว่าช่วงที่เกิดเหตุตัวเองได้รับโทรศัพท์จากญาติและบอกว่าลูกชายถูกแทงตายผมคิดอะไรไม่ออกเลยหลังจากนั้นไม่นานผมเดินทางไปในที่เกิดเหตุแล้วก็ได้คุยกับลูกชายลูกไม่ตอบอะไรลูกยังไม่ได้ตายนะที่เกิดเหตุแต่สุดท้ายลูกเขาทนพิษบาดแผลไม่ไหวเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้นเห็นบอกว่าครอบครัวคนก่อเหตุเดินทางเข้ามาคุยกับผมแล้วณตอนนี้ผมยังเสียใจอยู่ยังไม่พร้อมที่จะพูดอะไรทั้งนั้นเขาเข้ามาขอโทษสิ่งที่ลูกผมถูกเขากระทำมันเกินกว่าเหตุเกินไป
ค่ะ ค่ะ
และบางช่วงเห็นบอกคุณพ่อน้ำตาคลอเลยนะ
ค่ะ
บอกรับไม่ได้ขอให้ตำรวจดำเนินคดีตามกฎหมายกับเด็ก15ทำไมเหี้ยมขนาดนี้
ประมาณ4 ทุ่มกว่า
อืม
คือน้องเนี่ย ซึ่งมีศักดิ์เป็นอาเขาโทรไป
ครับ
ว่า น้องเขาถูกแทงคือเราทีแรกเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากคือคำว่าโดนแทงอะเนาะ
อืม คิดว่าไม่ได้เป็นอะไรมาก
แต่ ใช่ แต่พอสักพักหนึ่งไอ้เนี่ยคนเนี้ย ซึ่งก็เป็นอาเขาอีกคนหนึ่งโทรไปบอกว่าน้อง ไปแล้ว
อืม ตอนนั้นเราได้ทราบข่าวคุณพ่อเองรู้สึกยังไงบ้าง
ก็เสียใจครับก็ไม่คิดว่าจะเกิดกับลูกเรา
อืมปกติแล้วอะตัวน้องเองมีนิสัยอุปนิสัยยังไงครับ
ก็ร่าเริงแจ่มใส
อืม
แล้วก็ไม่เป็นเด็กก้าวร้าวอะคือคนโตพูดอะไรเนี่ยเขาก็ฟัง
คุณผู้ชมฮะแสดงความเสียใจด้วยแต่เบื้องต้นคนก่อเหตุถูกดำเนินคดีนะฮะ 15 เท่านั้นเอง
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยังเป็นเด็กอยู่เลย